นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อของเก่ามาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับรับซื้อของเก่าทุกชนิดมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทีวีเก่าตู้เย็นเก่าเสียแอร์เสียเศษเหล็กขวดน้ำพลาสติกขวดแก้วหนังสือกระดาษลังรถมอเตอร์ไซค์เก่าของเก่าของเสียทุกชนิดของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วมีค่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับมีของเก่าของเสียไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือได้เท่าไหร่โบกมือทักกวักมือเรียกก่อนได้นะครับเรามาบริการรับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับหน่วยรถบริการรับซื้อของเก่ามาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว